สวัสดีครับทุกคนนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Spirit of the Island กันเหมือนเคยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้มีฟาร์มไก่ ไก่ผมก็ตัวแล้วหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็มี ไอ้เตาทำหมักกับข้าวนะฮะ แล้วก็เตาเผาแร่ แล้วก็ตัวคาบนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็นี่ฮะฟาร์มที่เราทำ <laughs> โอ้แบบ มหาศาลเลยเพราะเอาจริงนะคือแบบไก่มัน นะแป๊บเดียวนู้นนะ ตอนแรกผมรู้นี่มัน 22% นะ ตอนนี้เหลือ 19% เดี๋ยวผมต้องเติมอาหารให้น้องไก่แล้ว ไม่ได้นะ ไม่งั้นแบบ ไก่ไม่มีกินนี่แบบตาย เจ๊งไปเลยนะฮะ นี่ ก็ข้าวถุงหนึ่งมันจะใส่ได้ 80% นะฮะ ให้เหลือสัก 20 เดี๋ยวเราค่อยมาเติมนะฮะ ก็มาดูด้วยก็แล้วกันนะ ถ้าไม่รู้นี่บอกเลยว่าเจ๊งนะฮะ น้ำนี่ก็ มันถังหนึ่งมันก็ได้ 100% เลยนะ ก็ปล่อยไว้กันนะฮะ ไม่รู้ว่าไข่ไก่มันจะออกตอนไหน แล้วเราจะเก็บไว้ทำกับข้าวนะไข่ไก่ เดี๋ยวถังน้ำขอเก็บไว้นี่ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดีกัน นี่ฮะอุปกรณ์ฝั่งทางนี้ มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะฮะ พวกสายไฟ แต่ผมจะมาดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะฮะ มันใช้เหล็กแล้วก็เทปกาวแล้วก็ไม้แผ่นนะฮะ เดี๋ยวขั้นแรกทำไม้แผ่นดีกว่า ทำไม้แผ่น10 อันใช่ปะ ในรังเรามีไหมพี่ หนึ่งอันน้ำมันทำไมเนี่ย เหล็กเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเหล็กคุณว่าเหล็กพออยู่นะฮะ แล้วก็ไอ้ไม้แผ่น น่าจะไปตัดปะตรงนี้ไม่มี ไม้แผ่น ในตัวมีอยู่นะฮะไม้แผ่นเอ้ย ไอ้ไม้มี เดี๋ยวไอ้ตัวทำเทปกาว เดี๋ยว เอ้ยอุ้ยตัวทำเทปกาวเหลือเดียว ต้องไปตัดไม้ใช่ไหมไอ้ตัดไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ช่างนะเดี๋ยวเราคาบไอ้นี่ก่อนไม้แผ่นนะ10 อัน แล้วก็มันใช้อะไรอ่ะ เหล็กพอนะฮะแล้วก็มีตะปูก็พอละแต่เทปกาวผมต้องไปตัดไอ้ต้นไม้ที่มันเป็น หนามนะฮะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไปตัดก่อนสักครู่นะฮะน่าอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวนะแป๊บนึง มาฮะทุกคนฮะตอนนี้ผมก็ได้อุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เทปกาวเดี๋ยวเรามาสร้างเลย นี่ มีตัวนี้ด้วยอันนี้ได้เป็นที่ทำกับข้าวเหมือนกันนะฮะผมว่า น่าจะ เดี๋ยวเราค่อยทำตัวนั้นเดี๋ยวเราทำตัวนี้ก่อน ข้าวน่าจะโตแล้วมั้ง 60% อันนี้ 100% แล้วนะฮะ นี่ไอ้พวกนี้มันปลูกก่อนไงไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมรอเก็บพร้อมกันดีกว่านะเวลาโตมันจะได้เก็บพร้อมกันเลย แล้วก็ไอ้หัวพวกนี้ไอ้พวกนี้มันน่าจะเอาทิ้งนะไม่น่าจะเอาทิ้งหรอกคือจะขุดออกแล้วก็ปลูกเป็นข้าวแทนนะฮะไม่รู้ว่าข้าวจะพอไหม มีเมล็ดข้าวไหมไม่มีคือหน้าไปซื้อก็ได้นะฮะพอ อ๋อมีพอดีอะ2 แปลงก็ได้12ก็มันก็แปลงละ2มาเดี๋ยวเก็บมาก่อนแล้วผมก็จะขุดทิ้งนะฮะ เดี๋ยวไอ้ขุดตัวไหนขุดพัวใช่พัว ขุดให้โดนนะฮะขุดไม่โดนนี่ซวยนะฮะ เดี๋ยว ผมว่าผมจะสร้างไอ้นั่นยังไม่ได้สร้างเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมขอโรยเจ้านี้ทิ้งก่อนนะฮะโปรเตโต้ช่างฮะเป็นตัวหรอก คือเดี๋ยวเราค่อยปลูกกันอีกทีหลังนะคือตอนนี้จะทำเป็นตรงนี้แปลงข้าวก่อน เพราะไม่ใช่ทำเป็นฟาร์มไก่นะฮะเดี๋ยวผมไปเอาดินก่อน เดี๋ยวเราค่อยวางไอ้ตัวนั้นนะฮะ ดินอยู่ไหนเอ่ย ดินน่าจะอยู่หีบนี้อ่ะ มีจริงด้วยนะฮะ ฟาร์มข้าวเรา นี่ โอ้ เดี๋ยวเราเอา ทำไมผมไม่เอาข้าวมาทีเดียวเลยอ่ะ <laughs> เดินมันไปมาทำไมเนี่ยเอ้า เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเป็นข้าวไอ้ ที่ใช้ทำ ปุ๋ยเอ้ยทำ หัวอาหาร <laughs> โอ้ยต้องไปซื้อเสร็จแล้วสิเอางั้นเดี๋ยวผมค่อยไปซื้อนะไปนี่ก่อน ปล่อยไปงั้นกันนะ เดี๋ยวเก็บดินก่อน เก็บดินก่อนนะอะไรเก็บได้เลยเก็บเอาว่าเดี๋ยวเรามาวางไอ้นั่นกันเลยดีกว่า นี่ไหนนี่เดี๋ยวหาที่วางก่อนนะฮะ แถวนี้ก็ได้มั้ง มีดผมก็จะพังแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะถางป่าแถวนี้ออกก่อน เจ มันไม่รู้ว่ามันทำถนนได้ไหมไม่น่าจะทำได้นะ ก็ทำได้แค่รั้วก็พอแล้วละมั้งนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะย้ายอีกไหมอนาคตข้างหน้านะ <laughs> เอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้แถวรั้วเราก็ได้นะแถวนี้แหละนะ มันได้เป็นโต๊ะนั่นจริงนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวไก่ตัว มันเอาไว้ในบ้านได้ไหมถ้าเอาไว้ในบ้านขี้เกียจเดินเข้าเดินออกนะผมไว้แถวนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวไปข้างบนดีกว่าไปข้างบนดีกว่า นะฮะ ตัด
ไว้แต่ละที่นี่แบบลีลามากนะ <laughs> ตรงนี้วางไว้ใกล้ตัวคันนี่แหละนะฮะ จะได้สะดวกสบายนะฮะ มา โชว์ เป็นตัวเกี่ยวพวกสายไฟนะพวกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนี้นะ อันนี้มันใช้ hopper นะฮะ hopper เมื่อใช้ hopper แล้วทำทองแดงนี่ไงไอ้เหล็กที่ใช้ทำจักรยานนะฮะ มันต้องใช้สายไฟอ่ะ เรามีอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวไอ้ ทำจักรยานมัน ไหนเอ้ยนี่นะฮะเนี่ยมันต้องใช้สปริงไอ้เมื่อกี้นะฮะ5 อันนี่เราจะได้ไม่ต้องเปลือง stamina เดี๋ยวใช้ขี่กัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวทำไอ้นี่ดีกว่านะฮะ แต่แรก hopper ผมไม่รู้ว่าเผาได้ไหม ดูก่อน เผาได้นะแต่ต้องมีไม้เดี๋ยวไปดูไม้ก่อน เราแรกมานะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไม้ที่เผามันต้องใช้ไม้นี่เหรอ หรือไม้นี่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ลืมดู ไม่ใช่ไม้เป็นเศษนะ เศษไม้มีเยอะอยู่ มันน่าจะเอาไปคาบออกมาได้เดี๋ยว นี่นะฮะที่ตัวเผา คาบไม้หมดอะมีเท่าไหร่คาบไม้หมด แล้วก็ไปเอาแร่ hopper ออกมา hopper เยียน30อันนะฮะ ถ้ามีไม่พอเราก็น่าจะไปขุดออกก็ได้นะฮะ นี่ hopper ขาดหมดขาดหมด13อัน เอาเมื่อกี้มี30ไม่ใช่หรอไอ้ไม้นี้น่าจะไม่พอนะฮะ เอา เดี๋ยวแค่นี้นะฮะ13ได้มา13อันแล้วไอ้ตัวนี้มันคาบเกียน อ๋อ1อันฮะก็พอ อันนี้เป็นตัวสายไฟ2อัน3อัน เอาว่าเดี๋ยวผมขอไปเข้าถ้ำก่อนนะเข้าถ้ำแล้วขุดแร่มาดีกว่าเพราะตอนนี้แบบ แร่ขาดแคลนมากนะฮะเผื่อมันได้ทำไอ้นู่นนี่นะ ระหว่างรอนี่แหละนะไม่ใช่อะไร <laughs> คนแรกจะพอเสร็จนะฮะ เอาละทุกคนนะคือตอนนี้อุปกรณ์ผมก็ ออกไปว่าคือครบเลยนะฮะคือตอนนี้มันขาดอย่างเดียวคือขาดเราไม่มีตังค์นะคือถ้าจะทำจักรยานนี้มันต้องใช้ เงินถึง 1,000 เลยนะฮะ 1,000 เหรียญ แต่ตอนนี้เราไม่มีคือ ผมจะไปตัดหญ้ามันเคยนะฮะจะพวกเมล็ดพันธุ์ไปขายนะพวกนั้นมันแบบได้ดีกว่านะฮะ เอาว่าเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มตรังกันแป๊บนึงนะฮะคือตัดหญ้าตัดหญ้าไปขายนะฮะ มาทุกคนนะตอนนี้คืออุปกรณ์เราครบแล้วก็ตรังก็ครบเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำจักรยานกัน เดี๋ยวผมขอเก็บแร่ hopper ก่อน เอ้าเดี๋ยว ลืมเอาอุปกรณ์ออกมา ว่าอยู่ทำไมไม่ครบเอ้า เอาของหายไปเลย น็อต5อันกับ เหล็กเหรอ เอาเหล็กเอาเดี๋ยวน็อตเมื่อกี้ยังทำแล้วไม่ใช่เหรอ หรือผมเอาไป craft อย่างอื่นอะเอาแล้ว ไม่มีนะฮะ น็อตถ้าเก็บก็เก็บในนี้เอา โอ้ยเดี๋ยวน็อตน่าจะเอามา craft สายไฟใช่ไหม โอ้ยนี่เอามาตัวทำเป็นตัวสปริงว่าอยู่ <laughs> ว่าอยู่น็อตหายไปไหนนะฮะตั้งห้า อัน ลืมไปว่าตัวเองเอามา craft ไอ้สปริงก่อน <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะน่าจะไม่นานไอ้เมื่อกี้ผมกลับมาหัวอาหารไก่หมดนะฮะแล้วก็ผมนึกว่าไก่จะตาย ที่ไหนไก่ยังไม่ตายนะ คือตอนนี้ไข่มี5แล้วเดี๋ยวผมเอาไว้นี่ก่อนคือยังไม่เก็บนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะตันเท่าไหร่นะไข่ไก่คือปล่อยไว้อย่างนี้แหละเวลาใช้เดี๋ยวเราค่อยมาเอากัน นี่มันมีไข่นะฮะ แต่ไอ้อย่างแรกที่เราทำได้คือนี่ฮะแอปเปิลกับ เชอร์รี่เหรอ อันนี้พวกนี้ทำได้นะฮะ อันนี้ผักพวกผักกาดกับไอ้นู่นนี่นี่นะ อันนี้เป็นน้ำยานะฮะไอ้เครื่องปรุงเหรอ น้ำยาอะไรไม่รู้นะไอ้นี่ หิวเลือดเหรอ
นี่ไม่รู้ช่างอะน้ำยาอะไรก็ช่าง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งฮะนี่ ไม่รู้ตัวนี้เป็นอะไรนะฮะ อาจจะเป็นโต๊ะซ่อมอุปกรณ์เหรอ ไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวเราไว้ทีหลัง แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันน่าจะมี อันนี้ใช้เครื่องให้อาหารไก่ไหม <laughs> สงสัยนะฮะพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้คือผมจะทำหมดแหละแต่ไม่ใช่ในคลิปนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ครบแล้วเดี๋ยวทำจักรยานก่อน จักรยาน เอาอะไรอ่ะ เฮ้ยจักรยานทำไม่ได้นะมันคือมันขาดอะไร เฮ้ยมันต้องมีบ้านนี่นะฮะนี่ โอ้มันมีบ้านหลังนี้ก่อน มันถึงจะมีจักรยานได้ เจ๊เจ๊ จะหายแล้วไหมล่ะ เลยนี่คือบ้านอะไรอ่ะบิ๊กชาเลนอันนี้คือไอ้จักรยานมันต้องมีบ้านหลังนี้โอ้ย ไม่ดูอะไรอีกแล้วนะฮะ คือเราต้องคราฟบ้านหลังนี้ทำบ้านไม่ใช่คราฟคือมันทำแล้วนะฮะเพราะไอ้ skill craft เราเวล2แล้วนะฮะเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวผมขอทำบ้านหลังนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกัน <laughs> คือต้องไปหาอุปกรณ์อีกแล้วนะฮะไม่ยากไม่ยากฮะแป๊บหนึ่งจริงๆครับแป๊บนึงจริงๆเอาละทุกคนนะตอนนี้คือบ้านจักรยานเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ น่าเป็นอะไรสักอย่างแต่ตอนนี้เข้ามาได้เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวถูกแขนอะไรเนี่ย ผมน่าจะหันหน้าลงมานี้นะ มันหันมุมกล้องไม่ได้อะ เดี๋ยวเทียบเก้า เฮ้ย เทียบเก้าหายอีกแล้ว คือผมทำครบแล้ว แต่เทียบเก้าหายอีกแล้วโอ้ มันหายไปไหนอะ แล้วทำไมจะทำไอ้นู่นนี่ทีไรแบบเทปเก่าหายทุกทีนะฮะ ใช่คืออุปกรณ์หายนะเดี๋ยวรอแป๊บ <laughs> รอเทปเก้าก่อนไม่นานนะไม่นาน แล้วก็ตอนนี้เรามี บ้านจักรยานเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเป็นโรงเก็บมั้งฮะนั่นแหละถ้ามีโรงเก็บแล้วมันถึงจะมีจักรยานได้นะฮะ มา คือสามารถ ทำจักรยานได้แล้วครับมา โอ้ ขอไปฮะเกมดีเลย์นิดนึงนะฮะจักรยานแล้ว ปั่นออกมาดิ อ๋อต้องถอยหลังก่อนนะใช่ไหม เดี๋ยว ว้าว จักรยานนะโอ้ยโคตรเท่ยกล้อได้ไหม ไม่ได้นะฮะ คือ เอ้ยเดี๋ยวมันมี พังได้ด้วยนะฮะ ลงก่อนลงก่อน คือจักรยานเราพังได้มันน่าจะนี่อุปกรณ์ซ่อมจักรยานนะฮะนี่ ได้เป็นตัวนี้แหละนะฮะ คือมันใช้สายไฟอ่ะ อุปกรณ์ที่ไหนเขาใช้สายไฟวะเนี่ยโอ้โหจักรยาน โอ้ยจักรยานอย่างเท่นะฮะ เดี๋ยวลองปั่นสักนิดสิ โอ้ยปั่นถอยหลังได้ด้วยจักรยานอียังเท่แต่จะได้ยกล้อไม่ได้คือตอนนี้เราก็ไม่ต้องเปลืองอุ้ยแต่บังคับยากนะฮะ <laughs> ตอนนี้บอกเลยเราไม่ต้องเปลือง stamina อีกต่อไปแล้วนะฮะย่อ ขี่ไปไหนก็ได้นะฮะว้าว กวางโชว์เลยฮะ ไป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  คือตอนนี้เรามีจักรยานแล้วเราก็ได้เวลาเอ้ยไม่ใช่ได้เวลา คือถ้ามีจักรยานแล้วใช่ไหมตอนแรกผมก็จะสำรวจไอ้ map ทุกๆ map นะฮะแต่ตอนนี้มันนี่ฮะ มันไปไม่ได้คือไม่ใช่ไปไม่ได้หรอกคือยังไง ถ้าเดินไปอ่ะมันใช้ stamina ใช่ไหมฮะเราแบบ stamina คือแบบ เนี่ยมันหมดเร็วนะฮะบอกเลยว่าหมดเร็วนะฮะถ้าไม่มี ถ้าตื่นนอนมาแล้วมันจะมีไอ้ขีด ไอ้ข้าง stamina เอานะคือช่างคือว่าถ้าเราจะสำรวจเนี่ยมันต้องใช้จักรยานนะฮะมันถึงจะสำรวจได้ทั่วถึง คือตอนแรกผมว่าจะสำรวจแหละแต่ ขอทำอุปกรณ์นู่นนี่นั่นก่อนนะแต่ทำไปทำมา จักรยานเราทำได้ผมก็เลยมาคาจักรยานก่อนแล้วค่อยไปสำรวจกันทีหลัง นะเพราะว่าถ้าเราจักรยานไปมันจะสะดวกสบายกว่านะคือแบบถ้าพังอะไรอย่างน้อยเราก็มีไอ้อุปกรณ์ที่ซ่อมนะฮะตรงนี้คือเราจะคาไปสัก 2-3 กล่องแล้วก็ไปสำรวจ map กันนะฮะเผื่อมันจะมีดันเจี้ยนอะไรให้เราทำเพราะมันมีชุดแล้วก็นู่นนี่นั่นมากมาย นะฮะ แล้วก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ได้ทำจากการนู่นนี่นั่นแล้วก็ไว้เรื่องสำรวจนี่เราเดี๋ยวค่อยก็ไว้กันในคลิปหน้าดีกว่านะฮะมาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ